สวัสดีครับ ผมมาจากโรงเรียนวัดคลองชัน ผมชื่อเด็กชายสิทธิโชคบุญญาพอ วันนี้ผมมาจากรายการเด็กซ่าท้าตะลุย วันนี้เราอยู่กับวัดประดู่ฉิมพีนะครับ เราจะพาทุกท่านไปพบกับสถานที่ต่างๆ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราอยู่หน้าพระอุโบสถวัดประดู่ฉิมพี สร้างสร้างปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า พศ สองพันห้าร้อย ยี่สิบเจ็ด พระ พระครูวิโรจน์กิติคุณเจ้าอาวาสพร้อมด้วยคณะสงฆ์อุบาสกอุบาสิกาทำการซ่อมแซมปิดทองพระประธานสุโขทัย ปรับชุบชีล่างปิดหินไปเป็นหินอ่อน สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้า เสด็จเททองหล่อเกศ และสวมเกศพระประธาน สิ้นเงินค่าซ่อมแซมทั้งหมด สามล้านห้าแสนแปดหมื่นเอ้ยสามล้านห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทครับ ต่อไปครับเราจะไปดูพระแกะเอ้ยพระพุทธรูปแกะสลักด้วยไม้ ในวิหารพระยืนครับ ผมมีเพื่อนใหม่คนหนึ่งลืมบอกท่านผู้ชมไปตั้งแต่แรกคือ คุณบีครับ เอ้ยเขาขี้อายมากมานี่มานี่เราเรา
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายวิภาพสถาครับผมอยู่ชั้นป ห้าครับโรงเรียนวัดผินบีครับ
ต่อไปครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราอยู่หน้าพระพุทธรูปที่แกะสลักด้วยไม้ครับ ด้านหลังเรานี้เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักด้วยไม้ครับ สร้างขึ้นเมื่อสมัยใดเราไม่ทราบ แต่มีความสวยสดงดงามมานานแล้ว ตอนนี้ครับเรากำลังจะไปที่รอยพระพุทธบาท เป็น เจดีย์ทรงรามัน ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงหน้ารอยพระพุทธบาทที่เป็น เจดีย์ทรงรามันนะครับ เราจะเข้าไปสักการะกันเลยครับนะครับ ด้านหลังเรานี้นะครับเป็นรอยพระพุทธบาททรงเจดีย์อันดามันนะครับ ด้านหลังเรานี้นะครับเป็นรอยพระพุทธบาทที่ประดิษฐานบนเจดีย์ทรงรามัน ด้านหลังเรานี้นะครับเป็นพระปาอะไร เป็นพระพุทธรูปปางสายญาติเข้าไปดูกันเลยนะครับ ด้านหลังเรานี้นะครับเป็นเจดีย์ที่สร้างในสมัยใดเราไม่ทราบแต่มีความสวยสดงดงามมากครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในพระเจ้าตากสินเราจะไปสักการะบูชากันนะครับ สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังจะไป ขึ้นไปสักการะบูชาหลวงปู่โตกันนะครับในศาลาครับไปกันเลย
โบราณ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะไปสักการะหุ่นขี้ผึ้งหลวงปู่โตนะครับไปกันเลย สถานที่สำคัญสำคัญในวัดประดู่มีมากมายไม่ใช่มีเพียงเท่านี้ แต่วันนี้เราขอมานำเสนอทุกท่านเพียงแค่นี้ก่อน ถ้าถ้ามีโอกาสคราวหน้าเราจะมา เราจะมาเราจะพาทุกท่านมาดูอีก สำหรับวันนี้รายการเด็กซ่าท้าตะลุยขอขอบคุณครับ ขอจบรายการเพียงแค่นี้
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย